ครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาถามกัปตันกันดีกว่าว่าซื้อเรือจาก Motorium เนี่ยเราจัดคอร์ส training เรือขับสอนขับเรือโดยกัปตันมืออาชีพของเรานะครับเดี๋ยวเราจะถามเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการสอนนะครับว่าวันแรกวันที่2หรือวันที่3เนี่ยกัปตันก็ได้จัดคอร์สอะไรบ้างนะครับสมมติว่าขับเรือไม่เป็นเลยเนี่ย คุยกับกัปตันเราได้นะครับ ครับผมเรามีคอร์สแบบไหนบ้างครับ
ปกติเนี่ยก็คือจะมีคอร์สแบบถ้าเกิดเป็นแบบระยะสั้นเลยสัก3 วันไม่เกิน5 วัน3 วันไม่เกิน5 วันเนี่ยจะจัดให้แบบเต็มที่เลยครับแม้ว่าจะขับไม่เป็นมาเลยนะครับเดี๋ยวจะจัดการให้หมดเลยตั้งแต่พื้นฐานของเรื่องตัวเรือก่อนนะครับก็คือมีเรือกับเครื่องจริงๆมันแยกกันนะครับเรือกับเครื่อง แล้วก็ basic พื้นฐานเกี่ยวกับ การขับทั่วไปก็คือการขับที่ถูกต้องตามหลักสากล แล้วก็เรื่อง ถ้าเกิดเราไปในทะเลก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องน้ำเชี่ยวเรื่องสภาพอากาศการดูทิศทางลม แล้วก็ วันท้ายๆนี่ก็จะใส่พวกเทคนิคเข้าไปครับก็คือการเล่น trim ให้ถูกต้องการขับเรือให้ plain การให้ขึ้นน้ำอะครับก็คือถ้าภาษาเรือก็คือให้ขึ้นน้ำแล้วก็ วิธีการ เอาตัวเองเข้าไปอยู่กับเรือก็คือให้ได้รู้ว่าเรือกับเราก็คือคนเดียวกันนั่นเองครับจะมี feeling ตรงนี้ก็คือจะสอนเทคนิคทุกอย่างฮะ
ครับผมอย่างเช่นกับลูกค้าคนแรกเนี่ยฮะ ที่แบบว่าวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นเลยครับ <laughs> ลูกค้าของเราน่ารักมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นเลยก็คือ
<laughs> แล้วตอนนี้เป็นไง
0% เลยก็เปิดใจกันเลยครับว่าเขาก็ไม่เป็นเลยทีนี้ผมก็มาออกแบบว่าเราควรจะสอนอะไร1 2 3 4
อืม
ตาม step นะฮะว่า ถ้าเกิดว่าจะข้ามขั้นตอนไปก็คงไม่ดีสำหรับเขาเพราะเขาต้องเอาเรือไปใช้เลย ก็วันแรกก็จะเน้นเรื่องพื้นฐานของเรือเลยครับเรือกับเครื่องแล้วก็ตัวเขาเองมีพื้นฐานอย่างไรบ้างก็จะเปิดใจกันเลยครับทีนี้เราก็มา set up สอนภาคทฤษฎีนิดหน่อยครับไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าจะ เน้นเน้นเลย
เน้นปฏิบัติเลย
เน้นปฏิบัติเลยครับก็คือจะเน้นแบบให้รู้พื้นฐานการขับเรือแบบ ใช้จริงเลยครับแล้วก็วันที่2ก็จะ ปฏิบัติจริงเลยก็คือให้ไปขับในทะเลเลย แล้วก็เราก็อาจจะตีคู่กับลูกค้าไปก่อนนะครับแล้วก็จะ พ่วงกับการแนะนำไปในแต่ละช่วงของการขับของลูกค้าถ้าผิดถูกยังไงเราก็จะแนะนำทันทีเลย แล้วก็วันที่3เนี่ยวันบ่ายวันที่2กับวันที่3นี่ก็จะ เป็นการฝึกทักษะทบทวนแล้วครับเขาก็เป็นแล้วก็ใช้คำว่าเป็นนั่นแหละแต่ว่าวันนี้ก็จะทบทวนครับ โดยเฉพาะเรื่องการ take off กับ docking ซึ่งสำคัญมาก
อันนี้แค่3วันนะ เดี๋ยวเราไปลองดูว่า
นี่คือ 3 วัน
เนี่ยลูกค้าเอาเรือออกจากด็อกเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอาเรื่อง
วันนี้วันที่3แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าผมตัด insert ให้ดูว่าลูกค้าขับเนี่ยอันนี้แค่3วันนะจากที่ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะเรามาไปดูกัน
ครับลุยกันเลยครับ How do you feel about yourself and the boat
I'm
now, not before, just now today?
now I'm surprised, and I surprise <laughs> every time.
Feel good? Very good. Yeah, very
Enjoy, very enjoy.
It's a very good boat, a very good size.
Good about good stuff. The good you are so thank you too.
Thank you very much. Be professional enough for that.
ขอบคุณครับ
Very good stuff.
You are so nice,
Very good
nice people,
office.
nice person. It's everything. Everything is.
Everything good.
I think it's everything is good. Everything is more 100%. The tone same is the perfect.
From this, yeah.
Take care me good. It's good. I'm happy. I'm happy customer.
Thank you very much. Thank you very much for actually for our company,
Thank you too. Thank you too.
for the company trying to make sure you get what you pay for. That's very important. And trying the best to make sure you good within 3 <laughs> days now. <laughs> I think you know
Oh, yeah,
almost everything now.
50%, but maybe 40%. But I need a more experience.
Of course, take time. It take time.
So I
Everything takes time.
take the easy and.
Yeah. But we can say now for the third day, you good now. <laughs> You good. <laughs>
สำหรับวันนี้นะครับการ training ลูกค้านะครับ3วันจบลงแล้วลูกค้าเนี่ยเริ่มจะรู้ basic อะไรแล้วแหละและการจอดเรือการ ดูคลื่นการดูทิศทางในการบังคับเรือนะแล้วพี่มีความเห็นยังไงบ้างครับกับ ลูกค้าคนนี้
อันนี้เป็นลูกค้าที่ถือว่ามีการเรียนรู้ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ โดยปกติแล้วถ้าคนไม่เป็นเลยเนี่ยแบบมาจากเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยมัน โอกาสจะยากมากครับที่จะ2-3วันที่จะกล้าเข้าจอดหรือกล้าที่จะขับเองหรือกล้า take off หรือ docking ใน marina แบบราคาหรูๆอย่างเงี้ยครับจะไม่กล้าเลยครับด้วยซ้ำไปแต่ว่าด้วยความที่เราก็มั่นใจในประสบการณ์ของเราในการสอนก็
อืม
พยายามจะบอกเทคนิคและความสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ พยายามจะบอกเทคนิคต่างๆที่ในตำราไม่ค่อยจะมีครับตอนนี้ก็ลูกค้าก็ทำเองได้หมดแล้วครับ ถือว่าจบโดยสมบูรณ์ครับ
สำหรับบริษัท Motorium นะครับเดี๋ยวนี้ เราก็มีประกาศอย่างนี้อย่างเป็นทางการแล้วกันว่าถ้าซื้อเรือกับเราถ้าลูกค้าไม่มีประสบการณ์เงี้ยอยากขับเรือเงี้ยก็บอกพวกเราได้เดี๋ยวเราจัดให้เสร็จสรรพเลยรวมตั้งแต่ทำเอกสารทุกๆอย่างเลยและก็รวมถึงการ training ด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องไปส่ง เรือลูกค้าที่เกาะช้างอ่ะภายในสิ้นเดือนนี้ด้วย
ครับ
นั่นนะครับและทีนี้ครับขอฝากช่องทางการติดต่อบริษัท Motorium ไว้ด้านล่างนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการซื้อเรือการให้คำปรึกษาเรือหรือว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยติดต่อพวกเราได้ครับผม Motorium ครับสวัสดีครับ
Motorium ครับ Welcome.